คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมเองก็จะนำคลิปนี้นะครับลงไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีเช่นเคย สำหรับท่านใดที่อยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกเอาไว้ลงทุนก่อนใคร ก็แอดไลน์มาได้เลยครับที่ไลน์แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากลุ่มเรานั้นเป็นกลุ่มสื่อที่คอยให้ทัศนฟุตบอลในแนวทางฟุตบอลสกอร์สูงแรกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บใดๆนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการ support กลุ่มตกเฉลี่ยเพียงวันละสิบ บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อคืนนะครับก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีกับผู้ที่ติดตามด้วยนะครับ เพราะว่า ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่อยู่กลุ่มมาแล้วก็ตั้งแต่ผมมาให้บอลเนี่ย เมื่อคืนนะครับถือว่าเป็นผลงานที่เลวร้ายที่สุดย่ำแย่ที่สุดในกลุ่มเลยก็ว่าได้นะครับ ถือว่าแพ้เยอะที่สุดเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น กลุ่มเราเองไม่เคยที่จะเมคที่จะเฟกอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ตามผลงานครับนะไม่ดีก็น้อมรับผิดไว้นะครับ ก็จะพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็วันนี้ก็มาว่ากันใหม่ครับ สนใจที่จะเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีอย่างไร ก็แอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้ครับที่ไลน์แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาที ทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็มีบริการแบบนะครับทัศนะแบบรายวันนะครับในราคาเพียง สิบห้า บาทต่อวันเท่านั้น สนใจสั่งซื้อทัศนะแบบรายวันนะครับแอดไลน์ไปเลยครับที่ไลน์แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งครับ สนใจสั่งซื้อแบบรายวัน แอดไลน์ไปเลยครับที่ไลน์แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นครับ และสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังบทวิเคราะห์ทางช่องลงเป็นยิงของเสือฮอตนะครับ เจอรูปภาพนี้ครับ อย่าลืมครับนะแคปภาพหน้าจอนี้ไว้นะครับ ท่านสามารถนำไปเป็นส่วนลดมูลค่า ห้าสิบ บาท ในการสมัครขอเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีได้เลยนะครับ ครับและฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในวันนี้จะพาทุกท่านไปฟุตบอลโรมาเนียดิวิชั่นสองแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ คู่ระหว่าง ยูนิเวอร์ซิตาเดียคุส พบกับ เอ เอส ซี โคโรนาบาซอฟ เริ่มวิเคราะห์กันที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันนะครับ เจ้าบ้านยูนิเวอร์ซิตาเดคูสแข่งไปแล้ว สิบสอง นัดชนะ เก้า เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ยิงได้ ยี่สิบสอง เสีย สิบเอ็ด ยิงเอ่อเก็บได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แต้มรั้งอันดับที่ สาม ของตารางในเวลานี้นะครับ ส่วนทีมเยือนอย่าง เอ ซี โคโรนาบาซอฟแข่งไปแล้ว สิบสอง นัด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ เจ็ด ยิงได้ สิบ เสีย ยี่สิบสาม เก็บได้ เก้า แต้ม รั้งอันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางในเวลานี้นะครับ อันดับก็ต้องบอกว่า เจ้าบ้านอย่าง Universitatea de Cluj นั้นอยู่อันดับที่ดีกว่านะครับ เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ และวันนี้ถ้าชนะได้จะขึ้นไปรั้งอันดับที่สองของตารางด้วยนะครับ ส่วนทีมเยือนนั้นอยู่ในโซน เกือบตกชั้นเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าต้องเร่งทำผลงานนะครับ ส่วนผลงานของเจ้าบ้านนะครับ Universitatea de Cluj ห้า นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดนะครับ แข่งเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นฟุตบอลรายการโรมาเนีย ดี สอง นะครับ บุกไปเยือน เอ ซี เอส วิตุลุน เซลิมบา นะครับ ก็บุกไปแพ้มาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสอง ส่วนผลงานของทีมเยือนนะครับ เอ เอส ซี โคโรนาบาซอฟ ห้า นัดหลังสุดนี้ก็เรียกว่าแพ้มารวดเลย ห้า นัดรวดเลยนะครับ ก็แข่ง นัดล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ เดือน สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นฟุตบอล โรมาเนีย ดี สอง นี่แหละครับ เล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านพ่ายกับ เอ เอฟ ซี เฮอร์มันสตัดมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสอง ส่วนผลงานโดยภาพรวมนะครับ ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเจ้าบ้าน Universitatea de Cluj นี่ชนะไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนทีมเยือนอย่าง เอ เอส ซี โคโรนาบาซอฟเนี่ยยังไม่ชนะเลยนะครับ ชนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟอร์มตรงนี้ก็ต้องบอกว่าต่างกันสุดขั้วเลยทีเดียวนะครับ อ่า อีกทีมชนะไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทีมแพ้ไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเรื่องสถิติการยิงประตูนะครับ ห้า นัดหลังสุดเจ้าบ้านยิงไป สิบสาม ประตู ยิงได้เฉลี่ยนัดละนัดละ สองจุดหก ต่อเกม เกมรับเสียไป ห้า ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดศูนย์ ต่อเกม ส่วนทีมเยือนนะครับ ห้า นัดหลังสุดยิงได้ค่อนข้างน้อยนะ ยิงได้ สอง ประตู ยิงได้เฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดสี่ ต่อเกม ส่วนเกมรับก็เสียไปถึง สิบเอ็ด ประตู เสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดสอง ต่อเกมนะครับ ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับทีมเยือน เกมรุกก็ไม่ดี เกมรับก็เป็นปัญหานะครับ ส่วนเจ้าบ้านอย่าง Universitatea de Cluj เนี่ยเพิ่งแพ้มาในนัดล่าสุดด้วยนะครับ วันนี้ก็น่าจะเน้นนะครับ เกมรุกไม่ต้องมีปัญหา เกมรุก หายห่วงครับ ยิงเฉลี่ยนัดละ สองจุดหก นะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามราคาในวันนี้ ส่วนผลงานนะครับอของทั้งสองทีมที่เคยพบกันเนี่ยเคยพบกันมาทั้งหมดสามครั้ง เป็นเจ้าบ้านอย่างยูนิเวอร์ซิตาเดียคุสเนี่ยทำได้ดีกว่าชนะสองเสมอหนึ่งและยังไม่แพ้เลยนะครับ นัดล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันเลยอ่าสองพันสิบสี่เลยนะครับแข่งเมื่อวันที่สิบสองเดือนห้าเป็นฟุตบอลโรมาเนียดีวิชั่นหนึ่งนะครับ เป็นยูนิเวอร์ซิตาเดียคุสเนี่ยบุกไปชนะมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ ส่วนราคาพูนะครับเบียร์สามหกห้าเปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ ส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับเบียร์สามหกห้าเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างยูนิเวอร์ซิตาเดียคุสเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน ศูนย์จุดแปดห้า และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือน ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับก็ต้องบอกว่า บอล ต่อราคาลูกควบลูกครึ่งกับราคาพู หนึ่งจุดสามศูนย์ เมื่อสักครู่ในหน้าบอลต่อเป็นราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้ก็ถือว่าชนะตั้งแต่ราคาเปิดเลยทีเดียวส่วนราคาแฮนดิแคปปัจจุบันนั้นยังอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับโดยเบียดสามหกห้าให้เจ้าบ้านอย่างยูนิเวอร์ซิตาเดคูสเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่น้ำนั้นค่อนข้างนิ่งนะครับ ซึ่งราคาพูปัจจุบันนะครับนะเบียดสามหกห้าบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ เท่าเดิม ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า เท่าเดิมและถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ปรับลดลงนะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะก็ต้องบอกว่าพูนะครับที่จ่าย หนึ่งจุดสามศูนย์ แล้วอยู่ในหน้าบอลต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับอาจจะเป็นราคาที่นิ่งนะเจ้ามองอาจอาจมองว่าอาจจะเป็นราคาที่นิ่งนะครับอาจจะมีปรับน้ำของทีมเยือนลดลงเล็กน้อยนะครับแต่พู หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับกับบอลต่อลูกควบลูกครึ่ง ตามตำราหนังสือผู้เล่นคนที่สิบสองได้เขียนไว้ครับเห็นไหมครับบอลราคาลูกควบลูกครึ่งพูที่จะชนะราคาคือ หนึ่งจุดสามศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสามสาม นะครับชนะตั้งแต่ราคาเปิดและราคาปัจจุบันนะครับ การที่บอลต่อลูกควบลูกครึ่งจะชนะราคาแฮนดิแคปลูกควบลูกครึ่งไปได้ก็ต้องการันตีจะอ่าสองประตูในหน้าบอลต่อใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วผมก็มองว่าเจ้าบ้านอย่างยู นิเวอร์ซิตาคูสเนี่ย ในบ้านก็เล่นค่อนข้างใช้ได้อันดับดีกว่านะครับนัดล่าสุดแพ้มาวันนี้น่าจะเน้นนะครับเพื่อขึ้นอันดับสอง ก็น่าจะยิงสองประตูตามราคาได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว วี ไอ พี นะครับฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเสือฮอตวันนี้ ไปฟุตบอลโรมาเนียดิวิชั่นสองนะครับเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งคู่ระหว่างยูนิเวอร์ซิตาเดียคูสพบกับ เอส ซี โคโรนาบาซอฟ นะครับคู่นี้เปิดสูงเต็มเวลานะครับมาที่ สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดเก้าสาม จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดแปดแปด ก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งแรกที่ราคา หนึ่ง ลูก แต่ผมไปเช็คมันแล้วครับเปิดมาที่ หนึ่ง ลูกเลยนะอาจจะน้ำเจ็ดรอสักหน่อยรอน้ำแปดก็ได้ครับนะรอราคาในการเข้าทำที่ราคา หนึ่ง ลูกนะครับหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับ ก็ไปลุ้นประตูในหน้าบอลต่อนะครับจาก Universitaria Cruz สองประตูกันครับนะก็ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคย สวัสดีครับ